การได้รับรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวอินทัช และเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ในความมุ่งมั่นตั้งใจของอินทัช ผู้บริหารและพนักงานตลอดจนบริษัทในกลุ่ม ในการสร้างความเติบโต โดยประสานแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน เข้าไปในการบริหารจัดการองค์กร เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ในด้านธุรกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม ได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างยั่งยืนให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม